กินข้าวบ้านนี่ยแซ่บๆกิน,น <laughs> ข้าวเที่ยงเพื่อนมีกระบอกขื่นกินกินกับหนางานเป็นหรอูปอยากพักงานกินกับหนางานเลยงานโอ้กินกับหนางานเลยเไ่ <laughs> าายอยากพักก็กินสนะผมมีหม่องพักเลยเด้ แล้วก็เฮ็ดเแล้วก็กินข้าวง่ายอีกแล้วบ่บาทนี่ไอยง่ายอีกแล้วีพุ่นที่พุ่นที่พุ่นมากกินบาทนี่คิ่ไปง่ายป้น คือบางมเป็นบางมือลคุบงมือล้ไวอเล่าบางมือล้วไวล้ไล่คุณมันลุได้ออกไวอเดเอออวเดียวน้ามออกแล้วาผู้นด้นนี่้วกไอไ้มากินเพือนแน่กินทุกปีแน่่เมาแ่มันลเ่นดียวอัน้เมอนกเ

กับงานเลยได้าขั้นขึ้นไปกินเทิงแล้วมันนานลงมาอันนี้กินลหลเ่็ดเรียบเลยเบียงมาตรงนี้มองตั้งเบียงเมาคือยื่รเข่ารออกเเข่าหรยเลยบอมา เดี๋ยวนี้วัดกัมาข้าวไปากบุ้งไปร่างมดไปคึกคักคสกคักคึ้คมก่แตาเมื่อไหรเนาะคือว่าเข้าไปได้เขานอนพี่แล้วเพื่อนสองควนะแเพื่อนยังอึกมาอีกเนาะนั่นดีฮะ

หนึ่งยากถือช่องแม่น้ำใต้อนนยากติดจ้องจากจ้านั้คได้คับได้เป็กลวยเปนกล้วจ้าแล้วลยงทร้านมาเน้ยเแบบนี้เบอกให้เพืกลัวยถึงจ้าแล้วเป็นของเก้าแล้ว Lanh được lao vào trong mốc trên xe. You go làng. Huh? How will you do? Till my head cover, but I see you. Can you eat a sáng mong? Huh? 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 hết Huh? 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 Huh?

chọn luật nên để chở rồi càng thang mà, phải được chạy rồi lên จะมาดีใช่ก็มื้อบ้างแล้วมามื้อนะคือมาเนอะเขาน้ำเนอะ

แต่โดนคนไปกิน